สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับทิศ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็มาหาคุณตาเตียงครับมาตามต่อแนวทางความฝัน <coughs> งวดของวันที่ 31 กรกฎาคม 66 ครับ มื้อนี้ก็คุณตาก็ว่าคุณตาฝันแล้วเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ คุณตา กินข้าวแล้วบ่ครับมื้อนี้ครับ
โอ้กินแล้วกินแต่เช้านะ2 <laughs> โมงก็กินแล้ว
ครับครับได้ยังกินครับมื้อนี้ครับ
โอ้ยแกง ปลาช่อนนะแม่เขาไปสอนในนา
อ๋อได้ปลาช่อนมา
ใช่
ครับก็เลยแกงกินปลาเนาะ
ใช่
ครับครับอร่อยไหมอร่อยไหมตา
ก็ <laughs> ธรรมดาของธรรมชาติมันก็พอกินแหละ
<laughs> ครับครับอืม ช่วงนี้บ้านเราก็ฝนตกบ่อยเนาะตาเนาะ
โอ้ยตกแค่นั้นยังไม่เปียกดินเลย
ครับ มันตกบ่อยแต่มันไม่ได้ตกแบบนานเนาะตกแป๊บๆพอไล่คนเนาะ
ใช่ แป๊บแป๊บ
ครับนี่ก็จะมาอีกแล้วตา
มากันเหมือนเดิมนั่นแหละ
คึมคึม คึมคึมมาอีกแล้วเนาะ
ใช่
ครับครับอืมเห็นตาบอกว่าตาฝันแล้วตาฝันวันไหนครับนี่ได้กี่วันแล้ว
ได้2 วันนี้
อ๋อฝัน
วันคืนเลขออกนั่นแหละ
ครับครับอ๋อฝันตั้งแต่ต่องวด
ต่องวด
อืมครับครับ <coughs> แล้วก็คุณตาก็จำความฝันไว้แม่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
คือฟันในน้องเจ้าของ
อืมเอาเดี๋ยวคุณตาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าฝันว่ายังไงบ้างครับ
วันนั้น ตาก็ไปซ่อมบ้านที่บ้านเก่านั่นแหละ
ครับครับ
ที่บ้านโคกใหญ่
ครับ
พอเขาก็มาช่วย พอเสร็จแล้วเขาก็ว่าอยากนอน
ครับ
เขาก็ไปขุดหลุมนอนเอ้ามึงทำไมมานอนบนบ้านอ่ะ เขาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณตาเดี๋ยว ไอคนที่มาช่วยนี่คือใครครับ
คือน้องชาย
น้องชายนี่
ตายแล้ว
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าใหม่เนาะ
ครับ
ก็คือคุณตา <coughs> คุณตานี่ฝันเห็น น้องชายที่ตายไปแล้วมาช่วยซ่อมบ้านหลังเก่าที่บ้าน
ใช่ โคกใหญ่
โคกใหญ่เนาะคุณตาเล่าต่อครับ
พอซ่อมเสร็จปุ๊บเขาว่าง่วงทำไงมึงก็ขึ้นไปนอนนะไม่เดี๋ยวจะขุดหลุมนอนเอง
ครับครับ
เย็นดี
ครับ
พอนอนไปสักพักเขาก็ หลับเขาไปเรียกเขา
ครับ
ปุ๊บเขาก็ ว่าไม่ต้องมาเรียกแล้วเรียก น้องก็จะตายไปแล้ว
ครับ
อ้าวตายจริงเหรอตายเลย พอพักหนึ่งไปปลุกอีกไม่เห็นหันใจออกเลยขาดใจตายแล้ว
ครับ อืม
ให้เผากูอยู่นี่เขาบอกว่าล่วงหน้าไปก่อนนะ
ครับครับ
ก็หาฟืนหาอะไรโน่นไป เผาอยู่นั่น จุดจุดปุ๊บไฟกำลังไหม้ปุ๊บเขาก็ลุกขึ้นแล้วจุดทำไมแล้ว
ครับครับ อืม
ลุกขึ้นมานั่งในขอบหลุมนั่นแหละ
ครับครับ
พอนั่งสักพัก มันเอาทำไงโอ้โหต่างคนก็ ต่างกลัวยานละกลัวแล้ว พอตื่นมาพูดกันแค่นี้ ไปเรียก หมอไฟหมอชาวบ้านนะ
ครับ
มาช่วยสะเดาะดับไฟ
ครับ
พอปุ๊บเอ้าไม่ตายแล้ว ทำไงเอา ไอ้หมอเป่าเขาก็กลับบ้าน พอเขาก็ลุกนั่งอยู่นั่นเนี่ย พอปุ๊บมันก็ตื่นเลยแค่นี้เอง สั้นๆนี่
อ๋อ ครับครับ ก็คือว่าในรอบนี้นี่เนาะ <coughs> คุณตาฝันว่าตัวเองเนี่ยไปซ่อมบ้านหลังเก่า
ใช่ที่บ้านโคกใหญ่
ที่บ้านโคกใหญ่ครับแล้วก็มีคนตายก็คือน้องชายของตัวเองเนาะ
เขามาช่วย
มาช่วยซ่อมครับ
ใช่
แล้วก็พอซ่อมไปซ่อมมาน้องชายเนี่ยก็คือไปนั่งแล้วก็ขุดหลุม ขุดหลุมแล้วก็ลงไปนอนในนั้น
ลงไปนอน
ครับคุณตาก็เลยถามว่า มึงจะไปนอนในหลุมทำไมเขาบอกว่านอนสบายดี
เย็นดี
ครับเย็นดีเขาบอกเนาะครับ แล้ว <coughs> พอนอนไปนอนมา เขาก็ตาย
ตาย
ตายอีกแต่ก่อนที่เขาจะตายเขาบอกว่า
ปุ๊บก็ไม่ขึ้นเลย ให้เผาอย่างนี้เลย
ถ้ากูตายเนี่ยให้เผาตรงนี้
ใช่
ครับก็คือว่าถ้าตายเนี่ยก็คือว่าให้เผาตรงนี้
ครับ
ครับคุณตาก็เลยไปหาไม้หา
ฟืนมา
ฟืนมาว่าเขาก็ตายเนาะตายอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่
ก็เลยเผาพอเผาไปเสร็จสักพักหนึ่งเขาก็ฟื้นมาอีก
ขึ้นมาอีก
มานั่งอยู่ตรงข้างหลุม ครับคุณตาก็เลย ไป
เรียก
เอา
หมอชาวบ้าน
หมอชาวบ้านมาทำพิธี
ทำพิธีสะเดาะไฟ
สะเดาะไฟก็คือทำยังไงคุณตา
เขา ไฟมันก็ไหม้หมดแล้วนี่ไหนเราก็มีจิต
ครับ สะเดาะไฟเพื่อที่จะให้ไฟดับ
ดับ
ให้มันเย็นลงใช่ไหม
มันเย็นลงในตัว
อ๋อครับครับอืม แล้วก็มันก็มีแค่นี้เนาะความฝันของคุณตาครับ
แค่นี้ เขาก็ลุกนั่งก็ตอนนี้ก็ตื่นแล้ว
ครับ
ได้สะเดาะไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืมรอบนี้คุณตาก็ฝันเห็นน้องชายที่เสียชีวิตไปเนาะ
ครับ
ครับครับ ตายแล้ว ไอ้น้องชายนี่ตอนที่เสียชีวิตนี้อายุเท่าไหร่ครับ ตายไปนานหรือยัง
58
อายุ58 ปี
58
ตายเมื่อปีนี้ใช่ไหมคุณตาที่คุณตาไปงานศพมา
ปีนี้
อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ฝันเห็นน้องชายคุณตา
นี่ครั้งแรกเลย
อ๋อครับครับอายุ58 ปีครับท่านผู้ชมครับ แล้วบ้านหลังเก่าที่คุณตาไปซ่อมแซมนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับจำได้ไหม
จำไม่ได้หรอกโอ้นานแล้ว
ครับครับ อื
เมื่อก่อนจำได้นะ
ม ครับ
พอนี้ก็ จำไม่ได้แล้ว
คุณตาลองนึกดูดีๆครับหลังเก่าที่คุณตาฝันเห็นนี่หลังบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับเผื่อท่านผู้ชมเขาถาม
บ้านเลขที่นะ
ครับครับ
ที่บ้านเก่าโน่นน่ะ
ครับครับ
95
อ๋อบ้านเลขที่95
ครับ
อืม ครับครับ แล้ว ถ้าฝันลักษณะแบบนี้เนาะคุณตาจะตีจะแก้ความฝันเป็นตัวไหนครับ เอาที่ตามที่คุณตาตีให้แก้ให้
ถ้าตีตามอายุเขานะ
ครับครับ
เขาก็ มันตาย ปีนี้ก็58
ครับ
58 580 มีมั้ง
อ๋อ 580
มีศูนย์เข้านะเนาะ
เอาศูนย์มาใส่ด้วยบ่ ครับครับ
ครับ
แล้วก็ตัวไหนอีกครับ
ก็อีกเหมือนก็ตามชื่อเขาอายุ เขาก็ คนตายก็ คิดว่า แกตามชื่อเขาก็คานก็9แล้วเนาะ
เขาชื่อคาน
ชื่อคาน
ตีเป็นเลข9
ตีเป็นได้9
ครับครับ
910
910และเลข1
เลขหนึ่ง คนหนึ่งเลยคนเดียว
คนเดียว 0ก็คือคนตาย
คนตาย
อ๋อครับครับแล้วก็95บ้านเลขที่
95 บ้านเลขที่เดิม
อ๋อครับครับ
ที่ไปซ่อมนะ
ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ก็มีเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับคุณตาเตียงตีตัวเลขให้ก็คือ 910ครับว่าคนตายชื่อว่าคานครับ แล้วก็ อายุ58ปีคุณตาเตียงบอกว่าให้อศูนย์ใส่ด้วยก็จะเป็น580ครับแล้วก็บ้านเลขที่หลังเก่าก็คือ90 95เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับตัวเลขก็มีประมาณนี้ครับ แนวทางความฝันของคุณตาเตียงครับที่คุณตาเตียง ฝันเห็นน้องชายครับ ที่ตายไปแล้วแล้วก็มาเผาแล้วก็ให้แล้วก็มาตายให้เห็นอีกแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีกครับ
ตายเห็นอีก ตัวเดิมนั่นแหละ
ครับก็คือเขาเรียกว่าคนตายตายแล้วฟื้น
ก็เพิ่งตายก็นี่บาดแผลยังไม่หาย
ตายซ้ำ
<laughs> ตอนนี้ ไปตักบาตรเนี่ย
ครับ
<laughs>
ตายแล้วตายอีกเนาะคุณตาเนาะ
ตายอีก
ครับในความฝันครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับแนวทางความฝันของคุณตาเตียงครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณตามากๆครับที่มาเล่าให้ฟังครับ
ขอบคุณครับที่คอยโชคดี
ครับครับ